นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นายนิรันดร์มูลธิดารองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีติดตามการดำเนินงานและความก้าวหน้าตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
คือเรื่องเงินสนับสนุนการรวบรวมผลผลิต นะพอเราแต่ละหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องใช้เงิน ในสหกรณ์นะคะสหกรณ์สหกรณ์เนี่ย ถามว่ามีสภาพคล่องไหมเขาก็มีสภาพคล่องแต่เนื่องจากว่าผลไม้เขา
นายสุภาพเกิดบุญสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดจันทบุรีนายสุนทรนพพันธ์ประธานกรรมการสหกรณ์คณะกรรมการสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ให้การต้อนรับ
ออกกันเยอะมากเลย การที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยให้เงินสนับสนุนในการรวบรวม ผลผลิตนะคะก็คือว่าเกษตรกรสหกรณ์ที่ไหนก็แล้วแต่พอรวบรวมผลผลิตปั๊บเนี่ย
ณสหกรณ์การเกษตรเมืองขลุงจำกัดอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีโอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมการรณรงค์การบริโภคผลไม้คุณภาพภาคตะวันออก
ก็ต้องใช้เงินให้กับพี่น้องเกษตรกร เราก็จะมีดอกเบี้ยประมาณ 2 ต่อนิดนึงทำไมถึงจะต้องสนับสนุนตรงนี้ทำไมถึงไม่ให้สหกรณ์ใช้ได้ เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ย ก็ต้องมี
โดยกระจายสู่ตลาดภายในประเทศผ่านกลไกสหกรณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กำลังใจ พอเก็บผลผลิต ต้องการได้
พร้อมมอบแนวทางในการจัดการผลไม้ภาคตะวันออก
เขาทุกคนต้องการได้ตังค์ 5 บาทก็สามารถจะจ่ายให้ได้
และมอบเงินกองทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อบริหารจัดการธุรกิจรวบรวมผลไม้ในสถาบันเกษตรกรปี 2566 วงเงิน 11.6 ล้านบาท
ไม่ต้องรอว่าสิ้นเดือนหรือไม่ต้องรอว่า2 เดือน อันนี้คือ กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้กับ ผู้รวบรวมผลผลิต ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สามารถจะสหกรณ์นั้นๆ
แก่ผู้แทนสหกรณ์จำนวน 5แห่ง ได้แก่สหกรณ์การเกษตรเมืองขลุงจำกัดสหกรณ์การเกษตร
ผลผลิตแล้วก็
มาถึงเมืองขลุงมาถึงจันทบุรีแล้วอยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
สอยดาวจำกัดสหกรณ์การเกษตรนายายอามจำกัดสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.
แบบฝากให้เป็นพิเศษนะฮะ มีฝากให้เทคะแนนใจอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
จันทบุรีจำกัด และสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านอ่างคีรีจำกัด และพบปะสมาชิกสหกรณ์การเกษตร ผู้แทนภาคเอกชน ประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างการรับรู้ให้เข้าใจนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
หวานไหมครับ
นโยบายกรมส่งเสริมสหกรณ์ การดำเนินธุรกิจสหกรณ์
เจี๊ยบ
พร้อมทั้งมอบแนวทางการจัดการผลไม้คุณภาพภาคตะวันออก และให้กำลังใจแก่สมาชิกสหกรณ์ด้วย
คือเรื่องเงินสนับสนุนการรวบรวมผลผลิต นะคะพอเราแต่ละหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องใช้เงินนะในส